นี่ตึงตำบักหุ่งตอนเที่ยงครับ ตำบักหุ่งกินเที่ยงครับมื้อนี้ ใส่อีกระปูพร้อม สองโตแม่
โอ้ยลืมใส่ปลาร้า
แดกแสบครับแดกเยอะตึง
ย่องเจ้าของตัวน่ะ
มาแล้วไปพูดกินเขาก็ว่าแสบเนาะไปตำบักหุ่งทุกแพ้เขาว่าแสบเลย ตกตก เลงเลงลงครับ เดี๋ยวผมจะโชว์อีกครกหนึ่งครับ แม่ตำธรรมดาแม่มักรสชาติธรรมดา แม่ฟานไม่ให้จงมาให้อยู่ครับ ผมจิซั่ว ตำซั่วใส่ข้าวปุ้นครับ ใส่บักถั่วนำ ใส่บักเขือนำ
อืม
ใส่บักหมึกแห้งนำ อันนี้สิปิ้งพริกกี้ครับบ่ได้ใส่ ใส่พริกนี่มันสิ นี่บักกอกพร้อม ใช่ป่ะแม่ เอากอกมาให้
ทุบ
กอกมาบีบก่อนครับให้มันสุกก่อน
นี่เข้ม
เนี่ยใส่บักซั่วใส่บักกอก เครื่องเทศได้แม่ ยังบ่ล่ะ
บ่เทียบบ่ได้
ห่วย
ยังไงเนาะ
บ่เป็นหยังครับบ่มีเขือเทศเลย
โอ้ยังในตู้เย็นก็บ่ยังอยู่ในไง
นวดสุกแล้วพอแล้วท่าน
น้ำพอมันลงไป
น้อยน้อยเบิดแล้วบ่
ระดับน้องไม่ถูก
เดี๋ยวไปหาเขือเทศมาตำก่อน ครับซั่วข้าวปุ้นครับมื้อนี้ มีข้าวปุ้น นี่ครับ ซั่วข้าวปุ้น ปิ้งปลาหมึก หมึกแห้งครับ ตอนนี้ใส่ พริกชูรสกระเทียม ตำครับ ขาดแต่มะเขือเทศครับมะเขือเทศเบิด บ่ต้องแหลกคัก ใส่บักกอกครับ หน่วยบักใหญ่เลย กอกกำลังสิสุก ข่มขืนมันเอาครับบีบ นวดมัน ถั่วฝักยาวครับ โคกสิน้อยอีกแล้ว บ่เข้า ล้างแล้วครับ ความสะอาดเรียบร้อย บักเขือนำ เขือเปราะนำจักหน่อยครับ ฝานเป็นโคโลเคเลยังแซ่บ งามๆ บ่แซ่บ ตำให้ถั่วมันยุบๆ จักหน่อย แบบออกรสชาติแบบเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ ครับ นัวๆ แซ่บแฮงเลยล่ะ ครกน้อยครับ ครกใหญ่บ่อยากใช้ มันสิซั่วได้บ่ ครกน้อย เปลี่ยน เปลี่ยน มาแล้ว ทีเด็ด เปลี่ยนครก อีจั่งแม่น ตำสะใจครับที่ ครับ ใส่ปู ปูตัวหนึ่งเลย ตำให้มุ่น ผมมักใส่กะปิ ใส่กะปิลงไปเล็กน้อยครับ เพิ่มความหอม ตัวไหนครับ อายิโนะโมะโตะ ตอนบักหุ่ง หรือบักนาว ลืมพระเอกงานแดงในปลาแดกครับ หาตอนงามๆครับ นิดเดียวนะครับเดี๋ยวมีเค็มกะปิ เอาใส่กะปิน้ำ เทน้ำปลาหอมลงไปนิดนึง ส่วนต้องใส่น้ำตาลครับ สีสันตอนนี้ครับ แบบมะกอก ข้าวปุ้นลงไปครับที่นี่ แม้ว่าจะตำหลายเดี๋ยวสิ กินบ่เบิดเสียดายครับ ใส่เสียงเครื่องนึงพอ แซ่บบ่เนาะ บ่มีมะเขือเทศอย่างเดียวครับอันอื่นครบ กอกกับมันหลุดจากโบกในอยู่ ตอนงานนี่หอมอีกระปู กับสัวข้าวปุ้น เน้นแต่ข้าวปุ้นเยอะๆ ชิมครับ หอมอีปู แซ่บครับ หอมอีกระปูครับกับสัวข้าวปุ้น เฮ้ย สุดยอดครับแซ่บมาก หอมปูหิน เอาเลยครับจบ เริ่มตอนกินครับ